คนที่เป็นสิวทำยังไงก็ไม่หายเมื่อคุณได้ลองนวัตกรรมตัวนี้แล้วนะครับเมื่อหายแล้วมันจะไม่กลับมาเป็นอีกเลยฮะ สวัสดีครับผมเซียวโรสโกนะครับวันนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับคนที่เป็นสิวทำยังไงก็ไม่หายซึ่งนวัตกรรมนี้นะฮะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีแล้วเมื่อคุณได้ลองนวัตกรรมตัวนี้แล้วนะครับเมื่อหายแล้วมันจะไม่กลับมาเป็นอีกเลยฮะต้องบอกเลยว่านวัตกรรมตัวนี้นะฮะก็คือเนื้อครีมน้ำระเบิดที่อยู่ใน Rose Gold Seacret Forest Cream ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่านวัตกรรมนี้นะครับผมเป็นนวัตกรรมสุดล้ำเมื่อคุณทาครีมแล้วเนี่ยนะครับมันจะแตกตัวกลายเป็นน้ำบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะสามารถลงลึกไปผิวชั้นลึกมากๆแล้วขับดันสารทั้งหมดที่เราสะสมมาตลอดหลายสิบปีดันออกมาให้หมดดันออกมาให้หมดดันออกมาให้หมดเพื่อเคลียร์นึกออกไหมเคลียร์ของเสียใต้ผิวหนังให้หายไปพอมันออกมาหมดเรียบร้อยแล้วข้างในเคลียร์และ fresh และเจ้าครีมตัวเดิมนี่แหละจะช่วยบำรุงฮะฟื้นฟูสภาพให้จากที่เรียกได้ว่าพังสุดๆให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีผิวแข็งแรงผิวสุขภาพดีและสภาพผิวดั่งดาราปรับสมดุลให้เป็นหน้าชุ่มชื้นพวกริ้วรอยต่างๆค่อยๆจางลงเรียกได้ว่าได้หน้าที่คุณไม่เคยมีมาก่อนผมเข้าใจความรู้สึกของทุกคนครับว่าการที่พยายามมาหมดทุกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นการลองมาหมดทุกผลิตภัณฑ์เข้าคลินิกหรือ search Google น่ะอะไรช่วยเราได้บ้างเราลองหมดทุกอย่างแล้วแต่มันก็ไม่ดีขึ้นเลยจริงปะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเข้าใจหัวอกของทุกคนดีครับเพราะผมคืออดีตเจ้าของแบรนด์หน้าผีไม่ได้ขึ้นเป็นเม็ดนะฮะขึ้นเป็นไร่ฮะเจ้านวัตกรรมตัวนี้จากประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นนวัตกรรมหลักล้านแต่วันนี้ครับทุกคนจะสามารถได้ใช้นวัตกรรมนี้ในราคาเพียงไม่ถึง500 บาทแค่490 บาทใช้ได้นาน1 เดือนเต็มแล้ววันนี้ถ้าใครเป็นปัญหาเรื่องสิวหนักมากๆขอแนะนำให้ทุกคนได้ใช้คู่กันครับ Rose Gold Soft Touch Acne Gel เจลแต้มสิวสูตรหมอเกาหลีนะครับตัวนี้แก้ปัญหาจากต้นเหตุตัวนี้ช่วยทำให้สิวที่มันขึ้นมาแล้วแต้มตัวนี้ไปนะครับมันก็จะไม่ขึ้นใครที่อยากได้นะครับจากปกติราคา390 บาทคุณจะได้ใช้ในราคาเพียง295 บาทจากการแลกซื้อคู่ Rose Gold ครีมตัวนี้ไปเลยนะครับผมใครที่สนใจคอมเมนต์ด้านล่างว่าสนใจแล้วเดี๋ยวแอดมินจะติดต่อกลับไปขอบคุณครับ